ใช่ครับไว้ดับไฟครับ
เอาไป
ติดรถยนต์ติดรถมอไซค์ติดอะไรเผื่อไปนงไปนาอะไรได้ครับ
1,327จ้า 1,327ใช่ค่ะ ของพี่โอนเหรอคะ โอนค่ะ
ต้นหาถุงใหญ่ๆใส่หมวกให้หน่อยเลย ถุงเอาเนี่ยถุงแดงก็ได้
ถุงแดง
มีปะ
ถุงแดง อ้วนถุงแดงที่ไหน
อยู่ทางไหนวะผมอยู่ทางนี้เยอะแยะ
หมดเหรอ ใครดู
บิน
ว่าติดขาก่อน
ขอถ่ายสลิปด้วยนะคะ
เออ
1,327
ดับเพลิง
คะ
ดับเพลิง
3 2
เออ ถ้ายอดพันอะได้เลย แถมดับเพลิงไป
แถมพี่
อันนี้แถมไปให้นะคะ
ค่ะยอดเกิน500
นี่
ใส่สลิปมา
เขาสั่ง
นะครับมาจัดหมวกกันน็อกนะครับหน้าร้านนะฮะนะครับ
1 2 3ลูกค้าอยู่ไกล